นี่ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
นี่คุณวางดีๆก็ได้จะกระแทกทำไมเนี่ย
ฉันก็วางปกติ คุณอย่ามาหาเรื่องดีกว่า
นี่ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ฉันทำอาหารไว้เต็มโต๊ะรอคุณกลับมากินนี่คุณกลับดึกยังไม่พอคุณยังไม่คิดจะโทรมาบอกฉันด้วยอ่ะ
วันก่อนผมบอกคุณไปแล้วนะว่าวันนี้ผมมีกินเลี้ยงที่บริษัท
คุณบอกฉันตอนไหนฉันไม่เห็นจำได้เลย
คุณจำไม่ได้เองแล้วก็มาโวยวายใส่ผมมาใส่อารมณ์กับผมมันไม่มีเหตุผลนะฟาง
การนี่การคุณจะไปไหนอ่ะ
ผมจะไปนอนโรงแรม
นี่การ
ปล่อย
ฟัง
การ
ฟังฟังลูกฟัง
แม่แม่ปล่อยหนูแม่เห็นไหมว่ามันเดินหนีหนูแม่
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆขืนตามไปตอนนี้ก็ทะเลาะกันเปล่าๆเชื่อแม่ นี่ ร้านนี้แหละที่เพื่อนแม่บอกว่าอร่อย หาที่นั่งกัน
นี่คุณวางดีๆก็ได้จะกระแทกทำไมเนี่ย
ฉันก็วางปกติ คุณอย่ามาหาเรื่องดีกว่า แล้วตกลงจะสั่งไหม ถ้าไม่สั่งฉันจะไปโต๊ะอื่น
น้อย
ฟังลูก งั้นเอาแกงเขียวหวานปลากาย ไข่เจียวปูแล้วก็ต้มยำทะเล
ก็แค่เนี้ย
แม่ เมื่อคืนแม่ก็ห้ามหนูเรื่องกันทีหนึ่งแล้วมาวันนี้อีกแม่จะห้ามหนูทำไมเนี่ย
ก็แม่ไม่อยากให้หนูมีเรื่องไง ใจเย็นๆลูก
เฮ้ย ทำไมต้องวางเสียงดังใส่ผมด้วยอ่ะ
ฉันก็วางปกติ
วางปกติตรงไหนฮะนี่มันเสียงดังกระแทกใส่ผมอ่ะทะเลาะกับผัวมาหรือไงถึงได้มาใส่อารมณ์กับลูกค้าเนี่ย งานบริการนะคุณถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปเลย
นี่คุณเป็นใครเนี่ย จะมาไล่ฉันออกประสาท
เออถ้าพูดจามาแบบนี้กูจะฟ้องเจ้าของร้านเลย
แม่แม่ว่าเขาจะตบกันไหม
ก็เพราะแบบนี้ไงแม่ถึงได้ห้ามหนู เพราะถ้าหนูทะเลาะกับเด็กเสิร์ฟคนนั้นก็จะเหมือนกับผู้ชายคนนั้นนั่นแหละ เวลาที่เราโมโหเราก็มักจะทำอะไรขาดสติมักไม่ยับยั้งชั่งใจ ตอนนี้เราเป็นคนดู เราก็จะเห็นว่าการที่พูดจาไม่ดีใส่กันเหมือนไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนเนี่ยมันน่ารังเกียจแค่ไหน
เฮ้ย
เจ้าของร้านไม่อยู่เว้ยแกจะฟ้องใครล่ะทีนี้
เอ้ยกูไม่กินก็ได้เว้ยนางบ้าแล้วคอยดูนะกูจะโพสต์โซเชียลกูจะประจานและบอกทุกคนแม่มากินร้านนี้ แล้วถ้าเจ้าของร้านไม่เห็นมึงนะเขาก็จะไล่มึงออกนางโรคจิตเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อุ๊ยไอ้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 กลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะฉันฉันจะเจ้าแล้วเจ้าผ่านแก
แม่แม่ตามไปเร็วเร็วแม่ โอ๊ยตายแล้วฟัง
อืม อืมแกไอ้สารเลวทำร้ายผู้หญิงเหรอแก
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ยนี่
ผู้หญิงอย่างแกสมควรโดน
อืมแน่แกคิดว่าทำได้คนเดียวหรือไงฮะฮะฮะไอ้เลว
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
นี่แกคิดว่าทำได้คนเดียวเหรอวะนี่มาเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่ผู้ชายตีผู้หญิงด้วยอะเฮ้ยเลือดออกด้วยอะแม่ แม่ดูดิมีคนถ่ายคลิปไปด้วยอะ พรุ่งนี้ออกข่าวแน่ๆเลยอะน่ากลัวนะแม่ แม่ดูดิเรื่องไม่เป็นเรื่องแท้ๆเลยอะเดี๋ยวก็ได้เข้าโรงพยาบาลกันทั้งคู่อะ
ฟาง คนทะเลาะกันมันก็ขาดสติแบบนี้นะลูก เห็นตัวอย่างสองคนนั้นแล้วเนี่ย ลูกเห็นตัวเองไหม
แม่หมายความว่าไงอะ
ก็หมายถึงเรื่องหนูกับกันไงล่ะ กันเขาทำงานนอกบ้านมาเหนื่อยแล้ว เราเนะเคยถามเขาบ้างไหมว่าเป็นยังไงบ้างเคยเอาอกเอาใจเขาหรือเปล่า นี่ยังไม่ทันได้รู้ความอะไรเลยก็ชวนกันทะเลาะซะแล้ว บางทีมันก็เหมือนที่หนูว่านั่นแหละ เรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เก็บมาเป็นอารมณ์ และทีนี้เป็นไง สองคนนั้นเนี่ยสุดท้ายก็คงจะเข้าโรงพยาบาลหรือไปที่โรงพัก แล้วของหนูล่ะจะจบยังไงลูก เลิกกันหรือว่าหย่ากันหนูอยากให้เป็นอย่างนั้นหรอ
น้ำส้มค่ะ
ขอบใจนะ อืม โอเค ชื่นใจหายเหนื่อยเลย
วันนี้ฉันทำของโปรดให้คุณด้วยนะคะ
อ้าวเหรอ ดีผมกำลังหิวเลยเนี่ย
เดี๋ยวคุณนั่งนี่เลย เดี๋ยวฟางตักข้าวให้นะคะ
กัน กลับมาแล้วเหรอลูก
ครับ
มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า ดูท่าทางเหนื่อยๆ
เฮ้ยก็ที่ทำงานนะดิแม่กำลังแข่งแย่งชิงดีกัน ขัดแข้งขัดขากันตลอด พอพวกมันเล่นการเมืองในที่ทำงานแล้วก็พานซวยมาถึงผมด้วย เฮ้ย เหนื่อยงานยังไม่พอยังต้องมาเหนื่อยใจ
นี่ค่ะ ถ้างั้นวันนี้เราดื่มเครื่องดื่มเย็นๆแก้เครียดกันดีกว่าไหมคะ
เดี๋ยวนะ ทำไมวันนี้คุณทำดีกับผมแบบนี้
ก็ พอดีแม่เขาเตือนสติฉันนะคะ ว่าฉันเอาแต่โมโหใส่คุณ แล้วก็ คอยแต่จะหาเรื่องคุณ ไม่เคยถามไถ่คุณเลยว่าคุณทำงานเหนื่อยไหมอะ
แล้ววันนี้เนี่ยฟางเขาก็ไปเจอคนทะเลาะกันที่ร้านอาหาร เขาก็เลยได้เห็นว่าตัวเองเนี่ยทำตัวแบบไหน
ต่อไปนี้ฉันจะเป็นภรรยาที่อยู่เคียงข้างสามี ฉันจะคอยเป็นกำลังใจให้คุณ จะไม่ทำให้คุณเหนื่อยใจอีกแล้วค่ะ
ขอบคุณแม่มากนะครับ นี่มา แล้วก็ขอบคุณคุณด้วยนะ
ฉันรักคุณนะคะ
ผมก็รักคุณ
แม่ว่าเรากินข้าวกันเลยดีกว่ามั้ง แม่ชักจะเริ่มอิจฉาแล้ว
แม่มานั่งนี่มา ไม่ตักให้นะ
อ้าวทำไมล่ะ
ตักเองเลยหนูตักให้สามีหนูคนเดียว
ถ้าบ้านไม่เป็น safe zone ให้กันและกัน แล้วจะมีที่ไหนเป็นที่พักใจได้อีก สุดท้ายก็จะมีแต่พังกับพังเท่านั้น
นี่การการมาคุยให้รู้เรื่องก่อน
ไม่ผมไม่มาแบบนี้
การ การ
อะไรกัน
เว้ยเดี๋ยว
มันเศร้าอะ
โอ้ยขวา
นี่คุณวางกันวางกันดีก็ได้
วาง
วางกัน
หนูเลิก
สามสอง
อะไรในบทมีเหรอ
ไม่ได้หัวเราะตอนนี้
อ๋อ เจ้าของร้านไม่อยู่เว้ย แกจะฟ้องใครล่ะทีนี้
เฮ้ย กูไม่กินก็ได้เว้ยนางบ้า แล้วกูจะประสานโซเชียลแล้วกูจะ
มาสานมาสานลงโซเชียล
เสียงเขา
สามสอง
เออ กูไม่กินก็ได้
เอ็นไม่เสียง
โอ้ยตาย